โรงพยาบาล Mettapracharak Hospital วัดไร่ขิง ขอนำเสนอ โรคสายตาสั้นเทียม
สวัสดีค่ะ หมอปันอัวน้อยนะคะ เห็นหนูชัดไหมคะ เอ๊ะ เห็นแล้วเนาะ วันนี้ขอถามพี่ๆว่าสายตาสั้นเทียมคืออะไรรู้ไหมคะ การเพ่งมองใกล้นานๆจนกล้ามเนื้อตาเกร็งไม่หายเลยมองไกลไม่ชัด เป็นเพราะอะไรไปดูกัน 1. ใช้มือถือใช้ iPad ใกล้ๆ 2. โรคทางสมอง 3. ผลข้างเคียงของยา 4. กล้ามเนื้อในตาผิดปกติ อาการสายตาสั้นเทียมเป็นแบบนี้ค่ะ ตามัวมัวมองไม่ชัด ปวดตาปวดหัว คลื่นไส้อาเจียน ค่าสายตาเปลี่ยนเร็ว ถ้าใครเป็นต้องไปรักษานะคะ ตอนไปพบคุณหมอตรวจตา คุณหมอจะหยอดตาลดการเพ่งให้ด้วย
1. การหยอดยาคลายเพ่งก่อนวัดสายตา 2. การวัดสายตาโดยจักษุแพทย์ 3. ตรวจตาโดยเครื่องมือสลิตแลมป์
การรักษา ต้องลดการจ้องโทรศัพท์ แบ่งเวลาแบบนี้ค่ะ 1. ใช้งาน 20 นาที 2. พักสายตามองไกล 20 ฟุต 3. พัก 20 วิ 20 20
20
จะได้ไม่เป็นอีกอย่าลืมนะคะ 20 20
20.